Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดูพลังงานเขาคนนั้นกันนะคะ ว่าวันนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขามีความคิดมีความรู้สึกอะไรยังไงนะคะ กับคุณบ้างนะ เดี๋ยวเราลองให้ไพ่สื่อสารดูแล้วกันนะคะ ถ้าพลังงานคุณลองฟังแล้วใช่ก็ไปต่อนะ แต่ถ้าคิดว่าไม่น่าจะใช่พลังงานคุณเลื่อนผ่านได้เลยไปดูคลิปอื่นๆนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้กอล์ฟกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ไพ่ควีนถือดาบนะคะ Lover สามถ้วยนะคะ Devil นะ สามใบนี้เขามาด้วยกันนะคะ ในสถานการณ์ความรักคุณเนี่ย ก๊อฟรู้สึกว่ามันน่าจะมีบุคคลที่สามพัวพันอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยหรือเปล่าคะ บุคคลที่สามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมือที่สาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นบุคคลรอบข้างก็ได้นะ เพื่อนร่วมงานอะไรก็ตามแต่ที่มีผลมีอิทธิพลกับเขาคนนั้นที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้อาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการคิดการตัดสินใจก็ได้นะคะ เหมือนกับบางคนอยู่ในสถานการณ์รักทางเลือกนั่นแหละนะคะ เนี่ยมันมีไพ่ของความวุ่นวายคนอื่นเข้ามาเป่าหูกรอกหูวุ่นวายอะไรไปหมดอะ บางทีมันเป็นมันแทนที่จะเป็นความรักที่มีแค่คุณสองคนนะคะ แต่มันกลับกลายเป็นว่าในความสัมพันธ์คุณน่ะ มันมีคนนั่นคนนี้คนโน้นที่เข้ามาแทรกแซงอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แล้วมันทำให้บางครั้งอะ คุณกับเขาต้องมานั่งทะเลาะกันเอง ต้องมานั่งมีปัญหากันเพราะบุคคลเหล่านั้น อันนี้คือพลังงานส่วนหนึ่งนะ แต่บางส่วนเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะคนของคุณด้วยพฤติกรรมด้วยอุปนิสัยเขานะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อน ชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยว ชอบสังสรรค์ ชอบเฮฮา ชอบปาร์ตี้ หรือชอบการมีสังคมนะคะ หรือการที่เขาอาจจะชอบเปิดใจให้ใครคนนั้นคนนี้ไม่ยอมปิดใจสักทีอ่ะ ชอบมีความสัมพันธ์ทางเลือกอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะ และก็ในบางคนนะ ไพ่เดวิลใบเนี้ย คือเป็นไพ่ของเครื่องจักรเนาะ หรือการทำงานที่เหมือนกับคนรักของคุณหรือตัวคุณก็ได้ บางคนคือเป็นคนที่บ้างานเกินไปอ่ะ ขมักเขม้นกับการสร้างเนื้อสร้างตัวเกินไป หรือทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำจนบางครั้งไม่มีเวลาให้คุณ หรือไม่มีเวลาที่จะดูแลครอบครัวดูแลแฟน แล้วมันกลายทำให้ความสัมพันธ์คุณมันอาจจะเกิดการถกเถียงมีปัญหากันก็ได้ เพราะการที่เขาไม่สามารถจัดสรรเวลาหรือแบ่งเวลาได้ได้ดีอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะ อันนี้คือก็พูดแบบแนวโน้มแบบที่ไพ่เขาขึ้นมา นะคะ หนึ่งเหรียญนะ เนี่ย เจ็ดถ้วยบางคนมีตัวเลือกอะ บางคนมีตัวเลือกหรือคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกเขาก็ได้ หรือเขามีคุณแล้วเขาก็ยังคงพยายามพาตัวเองไปหาตัวเลือกอื่นๆ ช้อยอื่นๆ ไม่จบไม่สิ้นนะคะ หรือตัวเลือกเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่เป็นบุคคลก็ได้ ตัวเลือกเหล่านั้นอาจจะเป็นความสำเร็จความร่ำรวยนะคะ การงาน การเงิน อนาคตนะ หรืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นตัวตัวแปรนะคะ ที่เหมือนกับเข้ามาเป็นตัวแปรทำให้เขาต้องตัดสินใจหรือต้องเลือกอะไรประมาณนี้ แล้วเขายังเลือกไม่ได้ เจ็ดดาบ มีการโกหกหลอกลวง การไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ การปิดบัง การซ่อนเร้น ไพ่หนึ่งดาบใต้สำรับนะคะ เจ็ดดาบ สิบ อ่า สิบเหรียญ สองถ้วย ใต้สำรับหนึ่งดาบ ก็รู้สึกว่าพลังงานวันนี้นะ กำลังจะมีการตัดสินใจของคนคนนี้แหละนะคะ ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่คุณรอว่าเขาจะเอายังไง กับความรักครั้งนี้ จะจัดการยังไง จะแก้ไขยังไง จะ จะเลือกเราไหม หรือพร้อมหรือยัง บางคนเหมือนกับไม่พร้อมสักทีอะนะคะ คบคุณแล้วก็อาจจะแบบกักกักความสัมพันธ์เนาะนะคะ บางครั้งบางเวลาคุณก็อาจจะคิดว่าคุณเป็นแค่ตัวเลือกของเขา หรือคุณเป็นแค่ความสัมพันธ์ที่แบบ เดี๋ยวบทเขาต้องการคุณเขาก็มา แต่บทเขาเบื่อคุณเขาก็หายไปอะไรประมาณเนี้ยนะคะ บางคนคือไปวัง ไปอยู่ในวังวนของความสัมพันธ์ที่มีหลายๆคนอยู่ในความสัมพันธ์น่ะ หรือมีความวุ่นวาย แล้วก็บางครั้งเหมือนกับเขาไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณก็เป็นไปได้นะ เจ็ดดาบการปกปิด ปกปิดความรู้สึกที่มีต่อคุณ หรือบางครั้งโกหกบางสิ่งบางอย่างกับคุณ พูดไม่หมดบอกไม่หมด แล้วมันทำให้บางทีคุณก็เลยแบบเกิดความหวาดระแวงก็เป็นไปได้ แล้วมันนำพาซึ่งปัญหา คนเราพอหวาดระแวงกันหรือมีความแบบเริ่มไม่เข้าใจกัน เริ่มไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน แน่นอนมันก็จะเกิดการตามมาด้วยการหึงหวง การซักถาม การไต่ถาม การอยากรู้อยากเห็น แล้วมันก็นำพามาซึ่งปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะกัน เพราะคนคนนี้บางคนชอบปิดบังไงคะ มีอะไรไม่ยอมพูดกับคุณตรงๆอะนะคะ หรือการที่เขาไม่พูดอาจจะเป็นเพราะเขาไม่อยากทะเลาะก็เป็นไปได้ แต่พลังงานในวันนี้ สิ่งที่ก๊อฟเห็นตามหน้าไพ่ คุณเห็นไพ่หนึ่งดาบไหม หนึ่งดาบคือการตัดสินใจนะ การคิด การจัดการนะคะ การเหมือนกับเคลียร์ทุกอย่าง เขากำลังมีความคิดที่จะเคลียร์ตัวเองนะคะ หรือเขากำลังอยู่ในกระบวนการการจัดการอยู่ การเคลียร์ตัวเองอยู่ จากปัญหาทุกอย่างที่คุณกำลังเผชิญกันอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องรักทางเลือก รักเชิงซ้อน การติดเพื่อน การชอบฟังคนอื่น การหูเบา การที่ชอบให้คนนู้นคนนี้เข้ามาพัวพันนะคะ หรือการที่ให้คนนั้นคนนี้เข้ามาคอยยุแยงตะแคงรั่ว ฟังคนอื่นมากกว่าแฟนตัวเอง ฟังคนอื่นมากกว่าคนในครอบครัวนะคะ หรือการที่คนคนนี้พยายามที่จะไปหาทางเลือกใหม่ๆ ไม่รู้จักพอสักทีอะไรประมาณนี้ หรือมัวแต่ไปทำงานบ้างานจนเกินไป บ้างานบ้าเงิน บ้าความสำเร็จจนเกินไป จนบางครั้งไม่สามารถที่จะบริหารจัดการเวลาได้ ไม่สามารถที่จะแบ่งให้กับแฟน ให้กับคนรัก ให้กับครอบครัวลูกเต้าได้ เขากำลังจะเคลียร์นะ เขาเคลียร์ตัวเองทุกอย่าง เคลียร์เพื่ออะไร เคลียร์เพื่อที่จะมาแบบจริงจังชัดเจนกับคุณ เคลียร์เพื่อที่จะตัดสินใจที่จะมีแค่คุณเพียงหนึ่งเดียว เพียงคนเดียวที่เขาจะเดินร่วมทางด้วยแหละ คือตอนนี้เหมือนคนคนนี้เขาก็ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาโชกโชนเหมือนกันนะ เขาก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ เหมือนตัวเขาเองก็เริ่มที่จะถึงจุดอิ่มตัวแล้วแหละ เริ่มที่จะรู้สึกมันก็ควรที่จะวางมือได้ละ ควรที่จะแบบเพลาๆลงบ้างได้ละ เพราะบางคนเนี่ยโอ้โห ทั้งเรื่องนิสัยเจ้าชู้ ทั้งเรื่องอะไรหลายๆอย่างแบบ มันเป็นสิ่งที่แบบ เป็นด้านมืดๆ ด้านที่ไม่ดีของเขาสักเท่าไหร่อะนะคะ เพราะตอนนี้เขากำลังรู้สึกว่าเขาก็ทำอะไรมาเยอะแล้วเนอะ ไอ้สิ่งที่มันแย่ๆเนี่ย มันถึงเวลาที่เขาควรจะทำอะไรสิ่งดีๆเพื่อคุณบ้างแล้วแหละ ถึงเวลาที่เขาจะต้องเคลียร์ตัวเองจัดการตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็เขาพร้อมที่จะจับมือคุณนะคะ ในการที่จะเดินร่วมทางกันไปมองถึงอนาคตร่วมกัน คือตอนนี้บางคนน่ะกำลังเหมือนกับใฝ่ฝันนะคะ อยากที่จะสร้างอนาคตกับคุณ แต่ในบางคนตัวเขาอะ เขาอาจจะมีคุณอยู่เป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตเนี่ยแหละ แต่เขากลับไปแบบเผลอเลอไง พลั้งเผลอเผลอไผลไปมีบุคคลอื่น หรือไปสนใจอย่างอื่น แล้วก็ปล่อยให้คุณนะคะ เป็นแบบยายเพิงเฝ้าบ้านอะไรประมาณเนี้ย ดูแลลูกดูแลเต้าไม่ได้สนใจนะคะ บางคนก็แบบปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆเลยนะ เสมือนคุณเป็นของตายไปแล้วอะไรประมาณนี้เนาะ แต่แน่นอนค่ะว่าจากที่คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์การเป็นช้อย การเป็นตัวเลือก การเป็นทางเลือกของเขา หรือความไม่ชัดเจนใดๆก็ตาม คนคนนี้พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเคลียร์ตัวเองแล้ว จะจัดการตัวเองเคลียร์ให้จบให้สิ้นสักที อะไรที่มันเป็นปัญหาคาราคาซังเหมือนเขาจะยุติ เขาจะหยุดอะ หยุดแล้วเขาจะมากุมมือคุณเพื่อที่จะ เดินไปด้วยกันกับคุณ เหมือนเขาก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะ ผลของการกระทำเขามันเริ่มส่งผลทำให้เขาได้คิดแล้วอะค่ะ นะคะ เจ็ดดาบเนี่ยเขาเริ่มหอบดาบกลับแล้วนะ เขาเริ่มรู้สึกว่าเออแบบเหนื่อยแล้ว เพราะบางทีแบบต้องคอยโกหกปิดบังสับรางมันเหนื่อยอะ เขาอยากมีชีวิตแบบมีความสุขสักทีที่มันเป็นความสุขกับคุณจริงๆจังๆสักทีอะ แล้วตอนนี้เหมือนเขาเลือกได้แล้วแหละว่า คือคุณนะ เขามองอนาคตไปไกลแล้ว นะคะ วันที่คุณกับเขาเออร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะ เราจนเราไปสร้างครอบครัวด้วยกันอยู่กินด้วยกัน นะคะ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองอะไรประมาณเนี้ย อยากจะตัดสินใจที่จะจริงจังกับคุณ จากตอนแรกอาจจะเป็น Lover สามถ้วย Devil นะคะ แต่ในอนาคตที่เขากำลังจะจัดการให้คุณคือการที่เขาจะเป็นสองถ้วยกับคุณคือ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว มีแค่คุณเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น โดยที่จะไม่เผื่อแผ่ใจไปให้ใครทั้งสิ้น แต่เขากำลัง เคลียร์ตัวเอง กำลังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการการเคลียร์ตัวเอง ซึ่งกอบคิดว่า มีไพ่เดือนมิถุนามานะคะ เร็วๆนี้แหละ นะคะ หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน มีเกณฑ์ที่คนคนนี้เขาจะจัดการ เคลียร์ตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมาเริ่มต้น นะคะ เป็นความรักที่จริงจังมั่นคงกับคุณเนี่ย หนึ่งเหรียญ เขาจะมาหยิบยื่น นะคะ โอกาสหรือ มาขอโอกาสจากคุณก็ได้ในความรักเนี่ย เขามายื่นให้แล้วมือคุณก็ยื่นไปเห็นไหมคะ เหมือนเขามาขอมือคุณ เพื่อที่จะให้คุณเดินไปกับเขา ซึ่งตอนแรกเนี่ยควีนถือดาบใบนี้ขึ้นมาน่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเอง น่าจะเคยตัดสินใจที่แบบ จะจบดีไหม จะยุติดีไหม ความสัมพันธ์นี้ควรจะพอหรือจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ บางคนก็ตัดสินใจแบบ ลำบากเหมือนกันเนาะ นะคะ แต่ตอนเนี้ย ก็คิดว่าเขายังไม่ทันที่จะรอให้คุณเป็นฝ่ายตัดสินใจไปหรอก เขานั่นแหละจะเคลียร์ตัวเองเพื่อคุณก่อน เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วซึ่งคิดว่าพลังงานไพ่ไม่ช้า หน้าไพ่เป็นไพ่ของการจัดการที่รวดเร็ว ไพ่ดาบเขาเป็นไพ่เร็วอยู่แล้วนะคะ พลังงานดาบอ่ะ เขาจะจัดการเร็วๆนี้แหละ นะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหา เขาจะไม่ปล่อยให้ทุกอย่างมันคาราคาซังจากคนที่ บางทีมักจะฟังคนนั้นฟังคนนี้ นะคะ คนนั้นคนนู้นพูดอะไรก็เชื่อไปหมดฟังไปหมด แล้วก็เอามาเป็นปัญหากับคุณอะไรประมาณนี้ เขาจะไม่ฟังใครละ จะไม่ฟังเพื่อน จะไม่ฟังรอบข้าง จะไม่ฟังครอบครัวเขาละ บางทีเขาก็มองว่าชีวิตเขาเนอะ เขาอยากจะตัดสินใจด้วยตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นเขาเขาจะคิดเอง ทำเอง ตัดสินใจเอง แล้วก็ กลับมาเลือกคุณ กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคุณ กลับมาเดินไปกับคุณ นะคะ เนี่ยคือพลังงานวันนี้ นะ นะคะ มาดูกันต่อค่ะว่า เส้นทางความรักของคุณนะคะ ตลอดเส้นทางไปจนถึงบทสรุปอะ จะเป็นยังไงบ้างคะ หกเหรียญ หกไม้เท้า Judgment นะคะ ไพ่ ไนท์ถือเหรียญ ควีนถือดาบ ไนท์ถือดาบนะคะ ไพ่เดทนะ เด็กถือเหรียญ The Sun เหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยเนาะ ไพ่ Justice นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ เก้าถ้วย ความสัมพันธ์ของคุณนะ อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าในกรณีบางคนนะ ความสัมพันธ์คุณมัน มันมีปัญหากันอยู่ในตอนเนี้ย เพราะบางพลังงานมีไพ่เลิกลากันด้วยนะ แต่เขามากับ The Sun ไงคะ มากับ The Sun มากับ Justice แล้วไพ่เก้าถ้วยเนี่ย จริงๆมันเป็นไพ่ของความสมหวังนะ มันเป็นไพ่ของการสมปรารถนาหรือว่าการมาเติมเต็มความสุขให้กันและกัน นะคะ การที่เหมือนกับคุณกับเขาอะ อาจจะมีปัญหาถึงขั้นทำให้คุณแทบจะเลิกลากันไป หรือบางคนเลิกลากันไปแล้ว แต่สุดท้ายอะคุณกับเขาก็ยังกลับมาให้โอกาสซึ่งกันและกัน หกเหรียญกลับมาพยายามเอาชนะใจกัน นะคะ เมื่อถึงเวลาที่เป็น perfect timing judgment นะคะ คนคนนี้คนที่เขาอาจจะหายไปจากชีวิตคุณทิ้งคุณไปหรือห่างเหินกันไปหรือในเส้นทางความรักของคุณอาจจะมีปัญหาถึงขั้นตัดจบเลิกลากันหย่าร้างกันยุติความสัมพันธ์กัน แต่สุดท้าย นะคะ เขาก็จะเปิด เปิดใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มากุมมือคุณ มาจูงมือคุณ มาจูงมือคุณนะคะ เดินร่วมทางไปกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ เขาก็ยังพยายามที่จะทำให้ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันกลับมาดังเดิมอยู่ดีอะนะคะ พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า คุณกับเขาอาจจะเจอปัญหากันนะ ในกรณีบางคนที่คุณยัง ยังไม่ได้มีปัญหากันน่ะ แน่นอนในเส้นทางความรักของคุณน่ะ นะคะ วันใดวันหนึ่งไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเนี่ย เดี๋ยวมันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ที่อาจจะทำให้คุณกับเขาต้องแยกทางห่างกัน หรือจบกัน หรือเลิกกัน หรือมีปัญหากัน ไม่ว่าจะด้วยสถานการณ์ใดก็ตาม นะคะ แต่สุดท้ายแล้วการจบการเลิกลาของคุณทั้งคู่อะนะ คนคนนี้ก็จะมีการกลับมาอีก นะคะ ไพ่เดทกับเดอะซันเข้ามาด้วยกัน ก็มันเป็นเหมือนกับการตายแล้วเกิดใหม่ หรือการจบแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ แต่การเริ่มต้นใหม่ของคุณกับเขาก็เหมือนการกลับมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน การกลับมาทำอะไรให้ทุกอย่างมันถูกต้อง นะคะ Justice ในสิ่งที่เคยทำผิดพลาดกันไว้ หรือทำในสิ่งที่ เขาคนนี้อาจจะแบบ ไม่ได้แบบ แก้ไขหรือไม่ได้พัฒนาตัวเองอย่างจริงจัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ นะคะ ก็มีโอกาสที่ตัวเขาอะ จะพยายามที่จะมาเติมเต็มความสุขให้คุณ ในช่วงเวลาที่ เคยแบบเขาเรียกว่าอาจจะทำผิดพลาดหรือทำ ทำให้ทุกอย่างมันห่างหายไปอะนะคะ ไม่เหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า การที่คุณกับเขานะคะ ยังคง ยังคงแบบพากันเดินไปข้างหน้าต่อด้วยกันน่ะ นั่นก็หมายความว่า ความสัมพันธ์คุณมันก็มีโอกาสที่มันจะเป็นจริง มันก็มีโอกาสที่จะมีความสุข มีความสมหวัง นะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่ แต่เพียงแค่ บางคู่บางคนน่ะ คุณกับเขาอาจจะเหมือนกับ คนที่แบบกว่าจะผ่านมรสุมชีวิต หรือกว่าจะผ่านจุดที่มันย่ำแย่ของชีวิตคู่มาด้วยกัน กว่าที่จะไปอยู่จุดที่มีความสุขอะ มันก็อาจจะต้อง ใช้ระยะเวลาจริงๆอะ มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์คุณมันจะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอน นะคะ การเรียนรู้กันมาก่อน การเลิก การจบ การแก้ไขสถานการณ์ การปรับตัว นะคะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง การทำอะไรแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดให้มันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วอะ คุณกับเขาก็ยังคงกลับมากุมมือกันน่ะ ยังคงเดินไปด้วยกัน ยังคงก้าวไปด้วยกัน นะคะ ยังคงที่จะแบบอยากจะมีกันและกันอยู่อะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ในเส้นทางความรักของคุณแน่นอนว่า มันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสักเท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี้ยเขากำลังบอกคุณว่าเขาจะเคลียร์ตัวเองก็เถอะ นะคะ เขาจะเคลียร์ตัวเองก็จริง เขาจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณก็จริง แต่ในชีวิตคู่ของคุณน่ะ นะคะ แน่นอนทุกคู่มันมีโอกาสที่จะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคนานับประการ นะ มันก็อาจจะมีบ้างที่ทำให้ความสัมพันธ์คุณมัน มันร้าวรานนะคะ หรือว่ามันมีการ เกิดปัญหาขึ้น แต่ท้ายที่สุดสุดท้ายอะ เหมือนเขาก็จะพยายามกลับมา ในชีวิตคุณเพื่อที่จะ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณหรือ ขอโอกาสกับคุณอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้แหละ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวมาดู มาดูบทสรุปกันว่า นะคะ เราดูเส้นทางความรักไปละ เรามาดูบทสรุปกันซิว่าบทสรุป สุดท้ายท้ายสุดจะเป็นยังไงคะ ไพ่ Judgment นะ หนึ่งเหรียญนะคะ สองถ้วยนะ คิงถือถ้วยนะคะ สิบเหรียญนะคะ ไพ่ Knight ถือถ้วย Hermit นะคะ Queen ถือเหรียญ Tower นะคะ Wheel of Fortune นะ ใต้สำรับ Emperor ความสัมพันธ์คุณบทสรุปอะ ถ้าแบบในอนาคตนะ ถ้าในอนาคตคุณเจอความสัมพันธ์ที่มันดูแย่ มันดูพัง มันดูแบบ โอ้โห ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อย work ไม่ค่อยดีอะไรประมาณนี้ หรืออาจจะเจอสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกว่าจะไปกันรอดไหมอะไรประมาณนี้นะ เพราะมันมี Tower มา แต่ Tower เขามาขยายกับไพ่ดีอะ Tower กับ Wheel of Fortune คือมันเป็นปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันปุบปับฉับพลันก็ได้นะ จากที่แย่ที่สุดกลายเป็นดีที่สุดนะคะ จากที่แบบคุณกับเขาอาจจะเลิกแหลไม่เลิกแหลดูล่อแร่ล่อแร่แต่ผลสุดท้ายกลับกลายเป็นบทสรุปคุณกลับมาอยู่ด้วยกัน คุณกลับมามีกันและกัน คุณกลับมารักกัน กลับมาสร้างครอบครัวมาสร้างอนาคตด้วยกันดังเดิม คือต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้คือบทสรุปนะ เมื่อกี้คือเส้นทางความรักของคุณและใน part แรกที่ก๊อฟเปิดไพ่คือความคิดของเขาที่เขาคิดกำลังจะทำให้คุณนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาคิดกำลังจะทำจะเคลียร์ตัวเองให้คุณน่ะ แน่นอนนั่นคือสิ่งที่เขาคิดจะทำ เมื่อเขาทำได้แล้วหรือเขามามีคุณคนเดียวแล้ว ทีนี้ในเส้นทางชีวิตรักของคุณมันก็อาจจะเจอปัญหานู่นนี่นั่นนะคะ จนทำให้คุณเกิดปัญหากันได้ แต่ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่หรือปัญหาถึงขั้นจบกันน่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณก็คือสุดท้าย จักรวาลโชคชะตาก็เหวี่ยงคุณกลับมาในชีวิตของกันและกันอีก มันก็เป็นหน้าไพ่ที่ยังไงมันก็ยังไม่ได้เลิกกันนะคะ ยังไงมันก็ยังได้กลับมาในชีวิตของกันและกันอยู่ดีอ่ะ ก็ยังหนีกันไม่พ้น ก็ยังคงคิดที่อยากจะมาเริ่มต้นใหม่กันอยู่ดี แล้วการกลับมาของคุณกับเขาในอนาคตนะ มันเป็นกลับมาด้วยโชคชะตาด้วย อันนี้คือพูดถึงบทสรุปแล้วนะ ก๊อฟกำลังบอกคุณว่าในเส้นทางชีวิตคุณน่ะ มันจะต้องเจอกับอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ในอนาคต ระ- ระหว่างเส้นทางเดินชีวิตกับบทสรุปของคุณ อันนี้คือบทสรุป สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเห็นคุณค่าของคุณ นึกออกไหมคะ สุดท้ายเขาก็จะกลับมามีคุณ เขาก็อาจจะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ความสัมพันธ์คุณบางช่วงเวลามันก็อาจจะดีมากเลยนะ บางช่วงเวลามันก็ดูแย่มากเลยนะคะ แต่สุดท้ายไม่ว่าคุณกับเขาจะผ่านอะไรกันมา ท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาก็ได้กลับมาโดยปาฏิหาริย์แบบที่คุณคาดกันไม่ถึงว่าจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าบางคู่อ่ะ คุณจะมีปัญหากันแบบบ่อยมากๆ บ่อยกันจนถึงขั้นแตกหักพังเลิกลาจบ จนไม่คิดว่าจะมีโอกาสกลับมาได้ แต่สุดท้ายคุณกับเขาจะกลับมาเหมือนเดิมได้อะนะคะ บางคนก็อาจจะใช้ระยะเวลานานเลยนะ หมายถึงกว่าจะถึงจุดจบ กว่าจะถึงบทสรุปอะค่ะ นะคะ ระยะเวลาในการที่คุณจะต้องผ่านอุปสรรคกันไป มันก็ค่อนข้างยาวนานนิดหนึ่ง บางคนก็อาจจะช่วงระยะเวลาแป๊บเดียว นะคะ นี่ก็คือเป็นบทสรุปเรื่องราวความรักของคุณนะ ต่อมามาดู Oracle ค่ะ แป๊บหนึ่ง ก็จะใช้สำหรับนี้แล้วกันนะ Keep an open mind นะคะ Heart to heart conversation นะ But waiting for นะคะ You deserve love นะ มันคุ้มค่าที่จะรอนะ ที่ไพ่บอกนะคะ เดี๋ยวคุณกับเขาอะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือคุณกับเขาต้องพยายามเปิดใจคุยกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจนะ มีอะไรก็คุยกันแบบตรงๆอะนะคะ ไพ่เน้นให้คุณกับเขาพยายามคุยกัน แต่คุยกันไม่ใช่ว่าทะเลาะกันนะ เปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมา แต่ต้องคุยกันแบบฟีลที่เข้าอกเข้าใจกันนะ ไม่ใช่คุยกันแบบจะทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ไม่เอานะคะ มันจะยิ่งทำให้มันแย่นะ แล้วไพ่ก็บอกว่ามันคุ้มค่าที่จะรอนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ บางคนอาจจะรอมาเนิ่นนานว่าเมื่อไหร่มันจะชัดเจน มันจะจริงจังสักที แน่นอนค่ะว่าสุดท้ายอ่ะ มันจะ มันจะสำเร็จอ่ะนะคะ เพราะคุณคู่ควรกับความรักครั้งนี้นะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักครั้งนี้อยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ต่อมา มาดู ข้อความจากเขาถึงคุณกันค่ะ ฉันหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณนะคะ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ คุณจะเลือกใคร ไม่รู้ว่าใครมีตัวเลือกนะ คุณหรือเขา ฉันต้องการพัฒนาความสัมพันธ์ให้มากกว่านี้ ในหัวใจของคุณมีฉันอยู่บ้างไหม ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด เมื่อถึงเวลาฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณ วันนี้อาจไม่ใช่วันของเรา ทุกครั้งที่ฉันรัก ฉันจะซื่อสัตย์จนโง่เสมอ ความห่างไกลไม่เคยพรากใจฉันไปจากคุณ คุณทำให้ฉันมีความสุข เรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ฉันยังไม่เข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไร คุณจะสู้ไปกับฉันไหม อย่าทิ้งฉันไปนะคะ ฉันเลือกไม่ได้ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ ฉันเสียความรู้สึก รอวันที่ความฝันเป็นความจริงนะคะ แป๊บนึงนะ เหมือนกล้องมัวเลย ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้นะ ในตอนนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขทุกท่านเลยนะคะ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลย สวัสดีค่ะ